เมื่อกี้พี่ๆของเราเขาพูดถึงพวกเธอด้วยว่าคิดถึง enjoy กลับมาเจอในรอบ หก เดือน ไหนพูดอะไรถึงพี่เขาหน่อยสิโอ้ยมีการมีการแบบอันนี้เอออันไหนใครเป็นตัวแทนพูดอะไรหน่อยเซ
ให้มันดีๆนะ
เออผมเอง ผมอยากเล่าบรรยากาศตอนเจอกันครั้งแรก
พี่อยากฟัง
อยากฟังซะด้วยน่าจะยาว
โอ้โห
อ่ะนั่งฟังนั่งฟังมันยาว
มาพี่เอามา
โอ้ยใจเย็นๆเออก็คือผมบอกเลยว่าเออด้วยความที่พวกผมเนี่ยเออส่วนมากในห้าครับในห้านะครับ
ค่ะ
ก็ไม่ได้ร่วมงานกับพี่ผู้หญิง
อ่า
สัก เท่าไหร่ บ่อยนัก แล้วผมกับพี่นัทเนี่ยถ้าแบบเอาแบบตัวเต็งๆเลยนะเรื่องเขินนะสองคนนี้แหละครับ
อ๋อยกให้เพื่อนยกให้เพื่อนสองสองคนนั้นทำไมเขินอะไรเขินอะไร
คือเราเขินแบบว่าอาฟอเต้นใกล้ๆอ่ะก็แบบ
อ่ะมันค่อนข้างเก่งอะเนาะ
มันแบบ เออ
พี่พี่เขามี จะบอกว่าสี่สาวยังไงยังไงลูก
หนูขอพูดได้ไหมอันเนี้ย ไม่ไม่คือเราอะ
ตอนเต้นด้วยกันครั้งแรกอะวิลเลียมไม่เข้าใกล้ซีเลยอะคือมันเหมือนมันควรจะอยู่อย่างนี้ใช่ปะแต่วิลเลียมอยู่ไกลซีมากซีแบบอุ้ยแก
จริงเหรอ
ไม่จริงๆเราเราน่ากลัวไง
โกรธอะไรนะปะ
เราน่ากลัว
โอ้ย
ไม่
พี่พี่เขาพี่เขาแบบบอกตัวเองว่าพี่เขาน่ากลัวเขาแบบเออจริงเหรอพี่เขาน่ากลัวหรืออะไรไหนบอกสิกลัวหรือว่าประหม่าเพราะอะไรครับ
จบ ผมว่า เออผมว่าพี่ๆเขาเอ่อค่อนข้างน่ารักมากๆเลยครับผมก็เลยเขินนะครับผม อันนี้พูดจริงพูดจริง
น่ารักยังไงนะลูก
น่ารักจริงครับ
โอ
เนี่ยตอนนี้ผมเขินแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
้ เอาเป็นว่าน่ารักมากๆ งั้นเดี๋ยวเราจะมามอบของ benefit ให้กับแฟนๆ เช่นเดียวกัน
ครับ
ให้ใครจะโชคดีขนาดไหนขอคนละสามคำเชิญ โชคดียังไง สามสองหนึ่งไป อ่ะยากแล้วมั้ยสามคำ
เราเรามาเราแบบอะไรที่แบบว่า
ยาก เอา first first thought
pop up มาปุ๊บปุ๊บไว้บูชา
ไว้ไว้บูชาได้ ผ่านค่ะ ต่อค่ะ
คารวะ
โอเค
อ้าวต่อค่ะ
งั้นมาเลยแบบ category เดียวกัน
มา
จุดธูปด้วย
จุดไว้บูชาจุดอ่ะโอเค โอเค
จุดธูปด้วย
มาสายธรรมะ
งั้นก็โชคดีจัง
โชคดีจัง
ปิดสวย
ขอสวยๆด้วย
ๆ ไว้หัวนอน
ว้าวได้ค่ะจับฉลากกันเลยแล้วกันมา เรียบร้อย
ครับ แล้วก็ ดี สิบแปด ครับผม จี เอ หนึ่ง and D ดี สิบแปด
โอเค thank you so much congratulations นะจ๊ะ ท่านต่อมาค่ะ หมายเลขสองค่ะ อ๋อ ฉลากเปล่านะคะ ใส่มาทำไมนะคะ อ่ะสองค่ะ มา
วี ไอ พี หนึ่ง เอ สิบหก ครับ วี ไอ พี หนึ่ง เอ สิบหก
อ่า อยู่หรือเปล่า อยู่หรือเปล่า ท่านที่สามค่ะ
วี ไอ พี สาม ซี ศูนย์เจ็ด ครับ วี ไอ พี สาม ซี ศูนย์เจ็ด
สี่ค่ะ ท่านที่สี่ค่ะ
จี เอ สอง ครับ แล้วก็ บี สิบสี่ ครับ จี เอ ทู and บี สิบสี่
ลำดับที่ห้าค่ะ
วี วี ไอ พี บี ศูนย์แปด ครับผม วี วี ไอ พี บี ศูนย์แปด
รอบสุดท้ายสวดมนต์ดีๆ ไว้บูชาใช่ไหมครับ ท่านที่หกครับ
จี เอ หนึ่ง อี สี่ ครับผม
นี่
จี เอ หนึ่ง อี ศูนย์สี่ ครับ
ท่านที่เจ็ดค่ะ
วี ไอ พี ทู ซี
วีไอ
โอแปด
พี
วี ไอ พี สอง ซี ศูนย์แปด นะครับ
อ่า congratulation ค่ะ ท่านที่แปดค่ะ
วี ไอ พี หนึ่ง บี ยี่สิบเอ็ด ครับ วี ไอ พี หนึ่ง บี ยี่สิบเอ็ด
ท่านที่เก้าค่ะ
วี ไอ พี สาม ไอ ครับ ศูนย์หนึ่ง วี ไอ พี สาม ไอ ศูนย์หนึ่ง
และลำดับสุดท้ายค่ะ
วี วี ไอ พี เอฟ ศูนย์เจ็ด วี วี ไอ พี เอฟ ศูนย์เจ็ด นะครับ
และนี่คือ LYKN ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
กำหนดการเช่นเดียวกันนะคะสำหรับทั้งสองวงนะของคุณไปแสดงยืนยันตัวตนว่านี่คือบัตรของเราเราได้รับรางวัลจากทางสาวๆ เราได้รับรางวัลจากทางหนุ่มๆ เอาเป็นว่ายินดีด้วยวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะซิซี่แล้วก็ LYKN ค่ะ ดังกว่านี้น้องๆจะลงแล้วดังกว่านี้ เอาให้เป็นตำนานเอาให้เป็นตำนานขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ谢谢大家 여러분 감사합니다
บ๊ายบาย
谢谢大家，下次见。
น้องๆจะลงแล้วจะจะสุดทางแล้วจะสุดทางแล้วดังๆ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 
See ya. 见哦，拜拜，谢谢。